อันนี้จะเป็นโรงแรมนะคะ นี่โรงแรมไว้ให้ แขกพักนี่ เขานอนอาบแดดกัน เราก็เดินเที่ยวเดินชมบรรยากาศจ้า เรือ เรือจอดเรียงรายกันไว้ พาปุ้มปุ้มเดินชม น้ำทะเลไปเรื่อยๆค่ะ ชมบรรยากาศ ฟังเสียงคลื่นเอานะคะ บรรยากาศสดชื่น ตอนนี้ก็ น้ำก็น่าจะพัดขยงขยะมานะคะนี่ขยะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นกระดองปลาหมึกเด้นี่ นี่นี่ นี่เป็นกระดองปลาหมึกเด้นี่ ปลาหมึกใหญ่เนี่ย กระดอง กระดองปลาหมึก อืม ไป กระดองปลาหมึก ไอ้ น่ะ ไหม โอ้ย เรือ โอ้ยไอ้ มีแต่กระดองปลาหมึกเลยเนี่ย เห็นไหม เมื่อกี้กระดองใหญ่นู่นนู่นนู่น เนี่ยมันเนี่ยมันเป็นกระดองปลาหมึกด้วยเนี่ย เนี่ย กระดองปลาหมึก นู่นกระดองใหญ่เลย ไปปะ ไปดูดู
ถ่ายรูปก่อนนะ
ดู โอ้ย เปลือกหอย เปลือกหอย โอ้ย โอ้ย เสือ ชอบธรรมชาติ ธรรมชาติหนูข้างบน ข้างบนเป็นโรงแรม ธรรมชาติสวยๆ เรือ นู่นไปแล้วเขาออกไปละอาย อาย ไปแล้วเขาเอาเรือไปแล้ว